ร.ด.นักศึกษาวิชาทหารที่มีไว้ฝึกความเป็นระเบียบความมีวินัยและความแข็งแรง ซึ่งเด็กส่วนใหญ่ที่เข้ามาเรียนนั้นล้วนแล้วมีแค่จุดประสงค์เดียวเท่านั้นก็คือ ไม่ต้องเกณฑ์ทหาร <laughs> สวัสดีครับ ผมสอน CGBX นะครับ คลิปนี้ก็มาตามคำขอของท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่โหวตกันเข้ามาว่าอยากจะฟังเรื่องร.ด.กัน หลายๆคนนะครับอาจจะคิดว่าผมจะเล่าเรื่องตอนไปเข้าค่ายร.ด.ที่ผมเคยเกริ่นไว้ในไลฟ์ใช่ไหมล่ะ แต่ไม่ใช่ครับ ผมไม่ได้มาเล่าช่วงนั้น แต่จะมาเล่าจุดเริ่มต้นของการเรียนร.ด.ต่างหาก และเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้จะเป็นยังไง ก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผม กดเยอะๆเลยนะ และถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ก็มาเริ่มกันเลย เรื่องนี้มันต้องย้อนกลับไปตอนที่ผมเพิ่งเข้าม.4 ใหม่ๆ ในตอนนั้นผมไม่มีความคิดที่จะเรียนร.ด.เลยแม้แต่นิดเดียว เพราะอะไร เพราะร.ด.มันต้องตัดผมไง กูหัวเกรียนตั้งแต่ม.ต้นแล้ว กูยังต้องมาหัวเกรียนตอนม.ปลายอีกเหรอ มันก็ไม่ได้ปะวะ ตอนนั้นร.ด.ยังไม่เปลี่ยนกฎให้ไว้ทรงผมรองทรงได้อะไรพวกนั้นไง ตอนนั้นต้องหัวเกรียนเท่านั้นเลย ถึงจะถูกกฎระเบียบ ตอนนั้นผมก็ตั้งใจไว้แล้วแหละว่าผมจะไม่เรียน แต่แม่ผมมาดิบอกว่ายังไงมึงก็ต้องเรียน ไม่ ผมไม่เรียน มันไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการนะแม่ แม่จะมาบังคับผมอย่างนี้ได้ยังไงดราม่าชีวิตเพราะไม่เรียนร.ด.ทะเลาะกับแม่ครับ เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเลย จนแม่ผมบอกว่าเรียนเถอะนะลูก จะได้ไม่ต้องไปเกณฑ์ทหาร แม่เป็นห่วง ถือว่าแม่ขอนะ จากคำพูดของแม่ผมตอนนั้น ก็ทำให้ผมจำใจต้องไปเรียน ผมก็เลยไปสมัครเลย 1 สัปดาห์ก่อนไปสอบร.ด.อาจารย์เขาก็นัดไอ้พวกที่สมัครร.ด.ปี 1ทั้งหมดเลย มาฝึกซ้อมร่างกายกัน ก็มีฝึกวิดพื้น วิ่งทางไกล และก็ซิทอัพ ก็ฝึกไปอย่างนั้นอาทิตย์หนึ่ง เตรียมร่างกายให้พร้อมแล้วก็ไปสอบกัน วิดพื้นกับซิทอัพเนี่ยทั้ง2อย่างเนี่ยผ่านหมดเลย แต่ไอ้วิ่งทางไกลเนี่ยแหละ ไอ้วิ่งทางไกลเนี่ยเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเลยสำหรับหลายๆคนที่เรียนร.ด.หลังจากที่สอบทั้ง2อย่างเสร็จแล้ว เขาก็ให้ไปพักกลางวันเพื่อกินข้าวอะไรพวกนี้ แล้วจะมาสอบวิ่งกันอีกทีในตอนบ่าย ไอคนที่ไปกับผมอ่ะไม่มีคนกินข้าวเลยเว้ย ถึงมีก็กินน้อยมาก ด้วยความที่เราหิวด้วยไง ผมก็เลยไปซื้อข้าวมากิน ไอพวกที่มาด้วยกันก็หันมองกันหมดเลย แล้วก็ถามผม มึงกินข้าวเหรอวะสอน เอ้า ก็กูหิวอะทำไมอะแล้วมึงจะวิ่งไหวเหรอตอนบ่ายเนี้ย เดี๋ยวก็จุกตายหรอก ผมก็บอกพวกมึงนั่นแหละจะไม่ไหวเอา ยังไม่ได้แดกเหี้ยอะไรตั้งแต่เช้าเลยไม่ใช่ไงตอนนั้นผมก็ไม่ได้ฟังอะไรหรอก ก็กูหิวอ่ะ กูไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลยก็กินไปจนอิ่มหนำสำราญเรียบร้อย ถึงเวลาสอบวิ่งระยะ 800 เมตร พวกผมก็คุยกันไว้ว่าจะค่อยๆวิ่งนะ จะไม่อัดเต็ม speed เพราะว่ามันเป็นวิ่งระยะทางไกลไง ถ้ารีบอัดวิ่งไปเลยมันจะไม่ไหวช่วงท้ายไง ก็เตรียมตัววิ่ง 3 2 1 ไป แต่ละคนแม่งวิ่งอัดเต็ม speed กันทุกคนเลยแม่งไม่เหมือนที่คุยกันไว้สักนิดผมก็เลยใส่เต็มเหมือนกันเพราะว่ากลัวจะตามเพื่อนไม่ทันก็วิ่งไปได้สักพักยังไม่ถึงครึ่งทางเลยเริ่มหอบแล้วแบบ ตอนวิ่งอะนะแบบกูวิ่งไม่ไหวแล้วจุกชิบหายเลยกูน่าจะฟังพวกแม่งตอนนั้นผมก็พยายามวิ่งต่อไปให้ถึงเส้นชัยแต่ขาเริ่มวิ่งไม่ไหวแล้วเริ่มหมดแรงแล้วจากวิ่งก็กลายเป็นเดินความรู้สึกแบบเหนื่อยหอบหายใจไม่ทันจุกท้องหันไปข้างๆก็เห็นไอ้คนที่บอกไม่กินข้าวนี่แหละเดินอยู่ข้างๆผมเลยสรุปแดกไม่แดกก็เดินอยู่ข้างๆผมนี่แหละแต่ผมก็พยายามฝืนวิ่งอีกครั้งหนึ่งจนไปถึงเส้นชัยใช้เวลาไปทั้งหมด 3.4 กว่าๆนี่แหละกูก็ไม่รู้หรอกตอนนั้นไม่สนอะไรแล้วว่าผ่านไม่ผ่านนะตอนนั้นกูจะตายแล้วตอนวิ่งเสร็จนี่กูอ้วกแตกเลยอะไม่ไหวแต่ท้ายที่สุดผมก็รอดมาได้แล้วก็ผ่านได้มาเป็นนักศึกษาวิชาทหารและไอการเรียนร.ด.เนี่ยไม่ใช่ว่าจะเรียนทุกวันนะแต่ละโรงเรียนเขาก็จะแบ่งวันไปเรียนกันอย่างเช่นโรงเรียนนี้ไปเรียนวันจันทร์โรงเรียนนั้นเรียนวันพุธส่วนโรงเรียนผมมาได้เรียนวันศุกร์ก็ดีแล้วเสาร์อาทิตย์จะได้พักสัปดาห์แรกที่ไปเรียนร.ด.ก็แบบว่ากูไม่อยากเรียนเลยอะแต่งองค์ทรงเครื่องก็เยอะร้อนก็ร้อนแต่งชุดไม่เรียบร้อยก็โดนแดกอีกโดนแดกนี่คือโดนทำโทษอะนะส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้กันแล้วล่ะแล้วกฎระเบียบแม่งอย่างเยอะหัวเข็มขัดไม่เงาโดนแดกรองเท้าไม่เงาโดนแดกหนวดไม่โกนโดนแดกผมยาวแค่หมอยก็โดนแดกซื้อเครื่องดื่มเย็นๆกูแดกเองไม่ต้องมีใครมาแดกหรอกนั่นแหละคือกฎระเบียบมันเยอะมากเลยเว้ยแค่เดินผ่านครูฝึกไม่ตะเบะก็โดนแดกอีกวันแรกไปก็เบื่อๆหน่ายๆไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่ก็เซ็งๆพอไปถึงก็ลงจากรถตั้งขบวนเดินแถวไปที่ฐานฝึกอีกทีหนึ่งพอไปถึงก็ไปเจอโรงเรียนอื่นที่มาเรียนวันเดียวกับเราด้วยก็มีหลายโรงเรียนอยู่อะเขาก็ให้นั่งเล่นนั่งรอไปรอถึงเวลาที่จะฝึกและในค่ายเนี้ยไม่มีอะไรดึงดูดอยากให้กูมาเรียนต่อเลยยกเว้นร.ด.หญิงโอ้โหแม่งโคตรน่ารักอะแล้วกูไม่รู้ทำไมเหมือนกันคนที่เรียนร.ด.แม่งน่ารักทุกคนเลยมึงคิดดูขนาดแต่งตัวมิดชิดขนาดนั้นอะยังดูเซ็กซี่ยังดูแซ่บอะมึงคิดดู <laughs> ขอโทษครับเรื่องแต่งให้มันมีอรรถรสเฉยๆจบคลิปนี้กูต้องไปเคลียร์กับแฟนอีกแล้วแต่ก็นั่นแหละครับข้อดีของร.ด.สำหรับผมวันแรกๆครับเขาก็ปรับพื้นฐานเราก่อนเลยเข้าแถวเป็นยังไงแต่งตัวเรียบร้อยไหมฝึกตั้งขบวนแล้วก็ฝึกนับตลอดแถวอะไรนี่แหละเดี๋ยวกูจะมาบ่นให้ฟังทีหลังแล้วก็ฝึกซ้ายหันขวาหันแบบชายชาติทหารนะนู่นนี่นั่นพอฝึกไปสักพักเขาก็จะมีช่วงเวลาพักให้เราไปซื้อน้ำซื้ออะไรในค่ายนั่นแหละก็ฝึกไปแบบนั้นทุกสัปดาห์จนมีวันหนึ่งเหมือนครูฝึกเขาแบบทะเลาะกับเมียมาหรืออะไรก็ไม่รู้หรอกคือแบบเขาหงุดหงิดชิบหายเลยทำโทษกูแล้วทำโทษกูอีกทำโทษไม่พักเลยไอ้เหี้ยแล้วครูฝึกเขาให้ยืนกลางแดดร้อนๆเว้ยยืนนานมากไม่รู้มึงจะให้กูยืนทำเหี้ยอะไรจะปิ้งกูแดกหรือไงก็ยืนไปอย่างนั้นแหละแบบโอ้โหร้อนชิบหายไอคนที่ยืนไม่ไหวแม่งก็เริ่มล้มไปทีละคน2คนครูฝึกเขาก็บอกว่าใครไม่ไหวยกมือขึ้นก็มีหลายคนยกมือขึ้นแบบไม่ไหวแล้วอ่ะผมก็เริ่มไม่ไหวเหมือนกันแต่ก็ไม่ยกมือขึ้นนะและเหตุผลที่ผมยังอดทนต่อนั่นก็คือ ร.ด.หญิงเพราะไอ้พวกร.ด.หญิงเนี่ยมันก็ยังยืนตากแดดอยู่เหมือนกันไม่มีใครยกมือเข้าไปพักเลยเว้ยแล้วถ้าผมยกมือขึ้นนะหมาเลยละถ้าเข้าไปพักก่อนจะดูกลายเป็นคนที่อ่อนแอกว่าผู้หญิงไปโดยปริยายซึ่งผมไม่อยากเป็นอย่างนั้นไงก็เลยทนยืนต่อไปแล้วก็คิดในใจทำไมพวกผู้หญิงมันไม่เข้าไปพักสักทีวะแม่งกูไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
ผมก็ยืนไปสักพักจนตาผมเริ่มเบลอแล้วผมเริ่มไม่เห็นครูฝึกแล้วเห็นเป็นเส้นๆดำๆแล้วหน้ามืดแล้วจะเป็นลมครูฝึกแม่งก็ไม่ปล่อยให้ไปพักสักทีแม่งเอาให้กูตายตรงนี้แหละเอาให้กูตายไปเลยและหลังจากนั้นเสียงครูฝึกก็ดังขึ้นเลิกแถวสิ้นเสียงครูฝึกในใจกูเลิกแล้วไอ้เฮียกูไม่เสียหมาแล้วตอนนั้นไม่เห็นอะไรแล้วนะตากูผ้าเบลอไปหมดแบบคนมันจะเป็นลมแล้วอะก็เลยกระเสือกกระสนไปหาที่นั่งพักและการดิ้นรนในครั้งนั้นมันก็ทำให้ผมกอบกู้ศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายไว้ได้แต่การดูแลน้องชายของคุณก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับไข่กูมิ่งเครื่องเล็มขนน้องชายด้วยนวัตกรรม SAFETECH ที่ไถยังไงก็ไม่บาดปลอดภัยต่อน้องชายใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายและกันน้ำ 100% ขอบอกเลยนะว่าการดูแลเส้นขนของน้องชายนั้นสำคัญเป็นอย่างมากนอกจากที่มันจะรกรุงรังแล้วนะมันยังเป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรียอีกด้วยเขาถึงมีไข่กูมิ่งเนี่ยมาแก้ปัญหาตรงนี้โดยเฉพาะและไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะคันหรือขนขึ้นใหม่จะเป็นตอเพราะใบมีดของเขานั้นเป็นแบบพรีเมียมเซรามิกที่ไม่กินขนและไม่ขึ้นสนิม 100% เลยและถ้าขนมันไม่รกรุงรังเนี่ยมันก็ทำให้กลิ่นเหม็นกลิ่นอับของน้องชายของเราเนี่ยน้อยลงอีกด้วยและเพื่อความสะอาดมากยิ่งขึ้นก็ต้องเสริมด้วยเจ้าตัวนี้เลยไข่ Cleanser ผลิตภัณฑ์สำหรับล้างน้องชายโดยเฉพาะช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียและลดต้นตอของการเกิดกลิ่นเหม็นกลิ่นอับสบู่ก็ใช้ได้นี่สบู่นะจะบอกให้นะว่าสบู่มันมีค่า pH และความเป็นด่างที่สูงถ้าใช้ในบริเวณที่มีความอ่อนโยนมากๆอะแบบตรงนั้นอะ ตรงนั้นแหละก็มีโอกาสทำให้ผิวแสบคันได้เพราะน้องชายของเราต้องการการดูแลที่อ่อนโยนกว่านั้นจากประสบการณ์ตรงนะใช้สบู่ล้างแล้วมันก็ยังมีกลิ่นว่ะเพราะฉะนั้นไข่ Cleanser เนี่ยถือเป็นตัวที่ตอบโจทย์มากๆเขาบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้มันเกิดมาเพื่อน้องชายโดยเฉพาะเพราะกลิ่นมันหอมแบบสะอาดอ่ะมันไม่ฉุนแล้วก็ไม่ได้หอมเวอร์ด้วยการันตีเลยจากการที่ผมลองใช้มาแล้วโคตรดี
ทำไมหอมจังเลยอ่ะ
และในตอนนี้ไข่ Cleanser ก็มีให้เลือกถึง 2 กลิ่น Refreshing Cool หรือแบบเย็นเหมาะสำหรับสายลุยสายออกกำลังกายนะเหงื่อออกแค่ไหนก็มั่นใจได้หรือแบบอุ่นๆอย่าง Relaxing Warm สายละมุนผ่อนคลายสายนัวต้องโดนและเที่ยงคืนที่จะถึงนี้ดีลใหญ่ราคาพิเศษวันที่ 6 เดือน 6 ลดใหญ่แห่งปีพี่ไข่เขาก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นอีกเช่นเคยในราคา 1,400 บาทราคานี้ได้แค่วันที่ 6 ถึงวันที่ 8 มิถุนายนเท่านั้นและส่วนน้องใหม่ไข่ Cleanser ผลิตภัณฑ์เพื่อน้องชายที่สะอาดอย่างล้ำลึกเสริมความมั่นใจให้กับคุณผู้ชายในราคา 2 แบงค์แดงมีทอนแต่ระวังของก๊อปหน่อยนะตอนนี้มีเยอะมากของแท้ต้องซื้อร้านไข่กูมิ่งเท่านั้นและอย่าลืมนะครับถ้าคิดจะทำความสะอาดน้องชายของคุณให้นึกถึงไข่กูมิ่ง ในการฝึกช่วงสุดท้ายก่อนที่จะกลับบ้านครูฝึกเขาก็จะให้แต่ละคนนับตลอดแถวว่าคนทั้งหมดในแถวเราอะครบไหมอะไรอย่างงี้ประเด็นก็คือมันจะมีอยู่พวกหนึ่งเว้ยที่แม่งแบบบ้าร.ด.แบบว่าคลั่งร.ด.อะไรอย่างเงี้ยชอบทำตัวแบบว่าตัวเองผ่านการฝึกทหารมาอย่างโชกโชนพวกแม่งชอบทำตัวแบบ energy เกินจัดอะแบบ ทราบครับได้ครับครับผมเฮ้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 เป็นเหี้ยอะไรของมึงไอสัตว์เดี๋ยวกูโบกแม่งน่ารำคาญจัดอะไอเหี้ยพูดก็ไม่รู้เรื่องไอสัตว์แต่ก็นั่นแหละครูฝึกเขาให้นับตลอดแถวใช่ไหมล่ะคนอื่นเขาก็นับปกติเลยแต่เสียงดังแบบ1 2 3 4แต่พอมาถึงพวกแม่ง เฮ้6 7 8ทีนี้กูก็ไม่รู้เรื่องแล้วแม่งพูดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ก็โดนอีกโดนทำโทษอีกแม่งผิดที่กูหรือผิดที่พวกมึงอ่ะแต่ก็โดนไม่หนักหรอกโดนแค่นิดๆหน่อยๆอ่ะแต่ตอนที่จะปล่อยกลับบ้านนี่แหละครูฝึกเขาประกาศเลยจากที่พวกผมได้ปล่อยพวกคุณไปพักกันนะครับในที่นี้มีคนเปรี้ยวมีคนแหลมนะไม่อยู่ในกฎระเบียบไม่อยู่ในวินัยกันนะครับมีคนไปเขียนที่ถังน้ำมันรถของค่ายนะครับว่าที่นอนใครเป็นคนทำครับสารภาพมาเลยนะครับกล้าทำก็ต้องกล้ารับนะครับเราชายชาติทหารมีไหมครับไม่มีทั้งหมดนอนหงายกลางมุ้งครับกูว่าครูฝึกเขาทะเลาะกับเมียจริงๆนะเว้ยไอ้เหี้ยอันนี้รู้เลยว่าจงใจอยากลงโทษเด็กอะไอ้เหี้ยเพราะว่ากูเห็นอยู่แล้วเห็นมาหลายวันแล้วเว้ยว่าไอ้ถังน้ำมันที่เขียนว่าที่นอนอะมันเขียนไว้ตั้งนานแล้วเว้ยไอ้เหี้ยครูฝึกเล่นกูแล้วคือวันนั้นเป็นวันที่แรงกูหมดเลยเว้ยแม่งทำโทษกูหนักจัดเลยหนักที่สุดเลยปกติร.ด.เขาก็จะปล่อยประมาณ4 โมงเว้ยแต่นี่แม่งล่อทำโทษยาวไปยัน5 โมงไอ้เหี้ยกว่าจะได้กลับบ้านล่อฟ้ามืดเลยและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการเรียนร.ด.ในปี1ของผมนะครับคือเรื่องร.ด.มันมีเยอะมากเลยเว้ยกูก็ไม่รู้จะเล่าเรื่องไหนก่อนอ่ะก็เลยเล่าเรื่องนี้ก่อนละกันแล้วค่อยไปเล่าเรื่องอื่นโอเคเนาะและถ้าเรื่องที่ผมเล่ามันไปคล้ายกับประสบการณ์ของใครจงจำไว้นะครับมึงอยู่ค่ายเดียวกับกูไอ้เหี้ยมันยังมีอีกเยอะครับประสบการณ์ร.ด.มีทั้งปี1ปี2ปี3ไหนจะตอนเข้าค่ายร.ด.อีกแต่เอาจริงๆนะกูก็จำไม่ค่อยได้หรอกและถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วพวกคุณล่ะมีประสบการณ์อะไรที่อยากจะมาเล่าให้ฟังก็สามารถคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ